เดี๋ยวเรามาดูข่าวเรื่องของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ค่ะ
หารือแนวทางประชาสัมพันธ์และมาตรการความปลอดภัยในกีฬาซีเกมส์ 2025 ค่ะ
ค่ะ
นายอรรถกรศิริลัทธยากรนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานการประชุมหารืออย่างไม่เป็นทางการ เกี่ยวกับการนำเสนอประชาสัมพันธ์มหกรรมซีเกมส์ 2025 และการเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัยของนักกีฬา นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาร่วมมหกรรม โดยนางสาวณัฐริยา ทวีวงศ์ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ผู้บริหารแล้วก็ผู้ร่วม ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะหารือในครั้งนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อการกำหนดแนวทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์อย่างเป็นระบบ
ค่ะ
เพื่อสร้างการรับรู้ในระดับประเทศและภูมิภาค พร้อมทั้งเผยแพร่ภาพลักษณ์ของประเทศ ในฐานะเจ้าภาพที่มีความพร้อมด้านศักยภาพกีฬา การจัดการการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากประเทศต่างๆ ภายหลังการหารือค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้หารือต่อนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยของนักกีฬาและนักท่องเที่ยว โดยเน้นย้ำเรื่องการขอความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐเอกชน ในการวางมาตรการป้องกันและดูแลความปลอดภัยเพื่อให้การจัดมหกรรมซีเกมเนี่ยเป็นไปอย่างเรียบร้อยราบรื่นแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือนค่ะ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของการจัดกีฬานะคะกีฬาซีเกมแล้วก็มีอาเซียนพาราเกมครั้งที่
ค่ะ
13 ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง ทางด้านของโฆษกของการท่องเที่ยวนะคะการผู้ว่า <laughs> ขออภัยค่ะผู้อำนวยการสำนักงานผู้ว่าการและโฆษกการ
กกท.
กกทนะคะก็บอกว่าสำหรับแก๊งมัสคอตก็จะเป็นสัญ่ลักษณ์นะคะแก๊งมัสคอตเนี่ยเดอะสารดิฉันตกใจนึกว่ามัสคอตมาเองนะคะคุณพินโยรุ่งสมัย
นะคะ ค่ะ ใช <laughs>
มากดดันแล้วนะคะเดี๋ยวรออีกสักครู่เดี๋ยวได้อ่านข่าว
ค่ะ <laughs>
<laughs> บอกว่ามัสคอตเนี่ยเป็นตัวเดอะสารประจำการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่
อา
33 แล้วก็อาเซียนพาราเกมครั้งที่ 33ค่ะ
อืม
ทั้ง 7 สี 7 ตัวเดิมเนี่ยยังอยู่ครบนะไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะเรายังคงใช้ทุกตัวไม่ได้ยกเลิกแต่อย่างใดนะคะแต่ว่ามีเพิ่มเติมก็คือเพื่อนใหม่ลายธงชาติไทยนั่นเองค่ะ
อ๋อ เออ
ทีนี้สำหรับมัสคอตเพื่อนใหม่ของแก๊งเดอะสารเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นใหม่เลยนะคะจะใช้ลายธงชาติไทยทั้งในส่วนของซีเกมแล้วก็อาเซียนพาราเกมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยจะมีการถูกนำไปใช้เป็นแบบทางการในพิธีมอบเหรียญรางวัลแล้วก็กิจกรรมหลักของการแข่งขันด้วย
อืม
ส่วนมัสคอตแบบเดิมเนี่ยที่เป็น7ตัว7สี
ค่ะ
ยังคงอยู่แล้วก็จะนำมาผลิตเป็นของที่ระลึก
อืม อา
เดี๋ยวคอยติดตามกันด้วยนะมีของที่ระลึกสินค้าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันซีเกมแล้วก็อาเซียนพาราเกมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับสีสันนะคะก็จะมีการสร้างสีสันให้สดใสแล้วก็ประทับใจสำหรับเด็กๆแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมอาเซียนพาราเกมครั้งนี้นะคะประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันค่ะ
อืม ใช
โดย่ซีเกมนั้นจะเป็นครั้งที่ 33 จะจัดการแข่งขันระหว่างวันที่
ค่ะ
9 ถึง 20 ธันวาคมในช่วงปลายปีนี้นะคะที่กรุงเทพมหานครชลบุรีแล้วก็สงขลาค่ะ
ใช่แล้ว อืม อืม
ส่วนกีฬาอาเซียนพาราเกม จะมีในวันที่ 20 ถึง 26 มกราคมนี้นะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมาก็
อา
ส่งแรงกายแรงใจไปเชียร์กันด้วยนะคะใครมี
ใช่แล้วค่ะ
กำลังทรัพย์ หรือว่าอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปชมไปเชียร์ก็ไปกันได้หรือว่าจะส่งใจไปก็ได้ค่ะ
เนาะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นกีฬาที่กีฬาเนี่ยเป็นอะไรที่สร้างความสุขให้กับประชาชนชาวไทยนะคือได้เชียร์ได้ร่วมกันเชียร์ทัพนักกีฬาไทยให้คว้าเหรียญทองมาให้ได้เยอะที่สุดนะคะซึ่ง3หัวเมืองใหญ่ชลบุรีกรุงเทพแล้วก็สงขลา
อืม ถูกต้อง ค่ะ อืม ค่ะ โอ้คึกคักแน่นอนนะคะเงินสะพัดแน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะ <laughs>